สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีแอปดีๆ มาแนะนำกันครับ นี่คือ Nvidia App ครับ ตัวนี้ยังเป็น beta อยู่ครับ แอปนี้หน้าตาก็จะคล้าย NVIDIA GeForce Experience เลยนะแต่มันจะมีฟังก์ชันของ nvidia Control Panel เข้ามาด้วยครับ ซึ่งมันจะจบครบภายในแอปเดียวเลย เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดโหลดได้เลยครับ แล้วก็จะได้แอปนี้มาครับ ก็กดติดตั้งเลย กดคลิกต่อไปครับเราก็จะได้หน้าตาแอปมาอย่างนี้ครับ แล้วก็กด Game Ready Driver ไปเลย for Gamer ครับ อันนี้ก็ Optimize Game and Creative Application ก็กด Next ไปก่อนครับ อันนี้ Enable Nvidia Overlay ก็กด Next ไปก่อนครับ อันนี้ใครจะ skip ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใครสาย Warzone ควรล็อกอินนะครับ เพราะว่าจะได้ตัวคูณ EXP ครับ 1 ชั่วโมง พอล็อกอินเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ มันจะไปโชว์แอปทุกอย่างที่เรามีในเครื่องเลย ก่อนอื่นครับ เรามาเช็คที่ Driver เราควรจะอัปเดต Driver ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอครับ ถ้าสมมติว่าตัวไหนอัพแล้วมีปัญหาค่อยถอยลงได้ครับ แต่น้อยมากครับที่จะมีปัญหา ต่อมาก็มาที่ตั้งค่าครับกราฟิก อันไหนที่มัน optimize แล้วมันก็จะติ๊กถูกงี้ครับ เรามานี้ก่อนครับ หัวข้อคุ้นไหมหัวข้อคุ้นไหมครับ หัวข้อเหมือนกันเลยกับไอ้เจ้าตัว nvidia Control Panel แต่อันนี้มันจะจบในแอปเดียวเลยครับ นี่เหมือนกันเลย อ๋อสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ติดตั้งแอปนี้แล้วครับ GeForce Experience จะหายนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ไม่เป็นไร ใช้แอปนี้แทนได้เลยครับ ต่อมาครับหัวข้อแรก RTX Dynamic Vibrance มันจะปรับสีเกมให้สดขึ้น ผมไม่รู้ว่าต่างไง ก็ไปลองกันดูนะครับ แต่ส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็ไปปรับใน nvidia Control Panel อยู่แล้ว ก็ผมก็ปิด off ไป ต่อมา CUDA GPU ก็กดนี่ครับ ชื่อการ์ดจอเรา DHR Factor มันจะเป็นตัวคูณ Resolution นะครับ ใครอยากได้ 2K 4K ก็เปิด แต่ผมไม่เปิดครับ ผมใช้จอ Full HD Image Scale ผมปิดครับ Low Latency Mode ปรับเป็นเหมือนเดิมครับ เหมือนที่ใน nvidia Control Panel เลย Ultra แล้วก็ Max Frame Rate ก็ off ไปครับ ต่อมาคือ Monitor Technology ครับ ก็เหมือนเดิมครับ Fixed Refresh Power Management Mode ก็คือ Prefer Maximum Performance เหมือนเดิมครับ ต่อมา Shader Cache Size ก็เป็น Driver Default ไว้ครับ Vertical Sync ก็ off ไว้ครับ ต่อมา Virtual Reality อันนี้น่าจะเป็นสำหรับแว่น VR แต่ผมไม่ได้ใช้ก็เลยกด off ไว้ครับ ต่อมาตั้งค่าเกมกันต่อครับ อันนี้พวกแอปมันก็ตั้งอะไรได้ไม่เยอะครับ ส่วนพวกเกม ถ้าใครเน้น frame rate ครับ ลากมาซ้ายสุดเลยแล้วกดอัปเดต ลากมาซ้ายสุด ถ้าใครเน้น frame rate กดลากซ้ายสุดอัปเดต เพราะว่าคนส่วนใหญ่เล่นเกมต้องเอา frame rate อยู่แล้ว ไม่เอาภาพสวยกัน โอเค แค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วครับ ต่อมา redeem ครับ นี่ครับ ใครที่เล่น Warzone อย่าลืมมากดรับนี่นะครับ Setting ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะโชว์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ของเรา แค่นี้ frame rate ของเพื่อนๆก็คงจะพุ่งกันแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วฝาก Subscribe ด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน